โอนาน่าเตรียมย้าย อัปเดตอาการบาดเจ็บของคุนญ่าและเมสันเมาท์ มีรุ้นชนเรือ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง ONLY MAN U อีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็มีข่าวที่น่าสนใจมาอัปเดตให้กับแฟนบอลปีศาจแดงอีกเช่นเคย โดยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอนาคตของอังเดร โอนาน่านะครับ และอาการบาดเจ็บของมาทิอุส คุนญ่าและเมสันเมาท์ ก่อนเริ่มคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง ONLY MAN U ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายนะครับ หลังจากล่าสุด Fabrizio Romano เนี่ยก็รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและ Trabzonspor ทีมจากตุรกีเนี่ยบรรลุข้อตกลงด้วยวาจาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการปล่อยยืมตัวอังเดร โอนาน่านะครับผู้รักษาประตูของทีมไปตลอดจนฤดูกาลจะจบลงนะครับแต่ยังเหลือขั้นตอนสุดท้ายคือการตัดสินใจของตัวโอนาน่าเอง ในเวลาต่อมานะครับเดวิดออนสตีนเนี่ยจาก The Athletic ก็ได้มารายงานยืนยันเสริมในเรื่องดีลนี้อีกว่าดีลนี้จะเป็นการยืมตัวแบบฟรีและไม่มีค่าธรรมเนียม ไม่มีออปชั่นซื้อขาดในอนาคตนะครับและ Trabzonspor เนี่ยก็ต้องการให้โอนาน่าเนี่ยพร้อมลงเล่นในเกมสำคัญที่จะเจอกับเฟเนบาเช่ในวันที่ 14 กันยายนนี้นะครับ โดยตลาดของตุรกีเนี่ยจะปิดลงในวันที่ 12 กันยายน ออสตินเนี่ยก็ยังได้รายงานนะครับว่าที่ดีลนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะทีมปีศาจแดงเนี่ยได้ไปคว้าตัวเซเน่ ราเมนนะครับผู้รักษาประตูจากอันเวิร์บมาร่วมทีม ไปกันต่อเลยนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเด็นของอาการบาดเจ็บของนักเตะนะครับอย่างมาทิอุส คุนญ่าและเมสันเมาท์นะครับโดยก็เป็นรายงานจาก account วงในใน X อย่าง Sully นะครับ ซึ่งข่าวนี้ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันจาก Official นะครับ โดยก็มีการรายงานออกมาว่านะครับว่าอาการบาดเจ็บของคุนย่าเนี่ยไม่ได้หนักเหมือนที่คิดกันไว้ในตอนแรกนะครับ ตอนนี้คุนย่าเนี่ยกำลังฟื้นฟูร่างกายตัวเองอยู่ที่แคริงตันนะครับ และล่าสุดเนี่ยเราก็เห็นภาพใน IG Story ของเขาที่เป็นภาพที่คุนย่าเนี่ยกำลังออกกำลังกายโดยใช้จักรยานอยู่นะครับซึ่งเราก็ต้องมารอรุ้นกันว่าคุนย่าเนี่ยจะฟื้นทันเกมใหญ่ที่จะพบกับแมนซิตี้หรือไม่นะครับ ในส่วนของทางด้านเมสันเมาท์เนี่ยก็มีการรายงานออกมาเช่นกันว่าอาการบาดเจ็บของเขาก็ไม่ได้รุนแรงอย่างที่คาดคิดนะครับ และถูกมองว่าเป็นอาการบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น ตอนนี้เนี่ยเมาท์กำลังฟื้นฟูร่างกายโดยการเสริมความแข็งแรงในยิมและทำการฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ ในเกมล่าสุดเนี่ย Amorim ถอดเขาออกเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บที่อาจจะหนักขึ้นได้นะครับและนี่ก็คือข่าวทั้งหมดของทีมปีศาจแดงในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอนาคตของอังเดร โอนาน่านะครับ ที่สุดท้ายเราจะจบแบบไหนเราก็ต้องมารอติดตามกันนะครับ และอาการบาดเจ็บของทั้งคุนย่าและเมสันเมาท์นะครับ ว่าจะมีโอกาสลงเล่นให้กับทีมปีศาจแดงที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ สุดท้ายแล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง ONLY MAN U เพื่อเป็นกำลังใจในการอัปเดตข่าวให้กับทุกคนในทุกๆวันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ